Uh. Yeah. Uh.
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องรถสวยคัดเกรด by มัดเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้พามาเอาใจวัยรุ่นกันหน่อยนะคะสำหรับคันนี้นะ Jazz จี เค หนึ่งจุดห้า เอส วี นะคะ ตัวนี้ปีอะไรนะ เดี๋ยวแอบชะเง้อดูหน่อย ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะ นี่มาสีดำเลยเงางามกันเลยทีเดียวเชียวลงแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีครอบปั๊มสีเหลืองมาให้ด้วยนี่นะคะเพิ่งจะเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะสามารถทักกันเข้ามาได้นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ นี่มีไฟ daytime มาให้ด้วยนะคะ ก่อนจะไปดูกันใกล้ๆชัดๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ อ่ะปะมาเริ่มกันเลยสำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่บอกเป็นปี สิบหก นะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่เดือนประมาณ เก้าพัน นะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะเจ้าของเดิมติด daytime มาเพิ่มนะคะ ในส่วนของข้างล่างนี่ ไฟตัดหมอกนะคะ ข้างข้างๆแบบนี้เลยนะ ไฟโครมแบบนี้ นี่ มีไฟเลี้ยวมาในในโคมให้เลยนะคะ กระจังหน้าสีดำมีคาดโครเมียมยาวด้านล่างนะคะ มีสัญลักษณ์ Honda ตรงกลางแบบนี้เลยนะ ไหนมาดูแอบดูข้างๆนี้หน่อยสิ นี่ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้แล้วนะคะ ตัวนี้เบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะ เดี๋ยวแอบไปดูกันไป ตัวนี้นะ อ่าวัยรุ่นมากๆเลยเอาใจกันหน่อย โครเมียมที่มือนะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วอ่ามาดูข้างในกัน เอส วี นะคะ หนึ่งจุดห้า เอส วี นะ ข้างในนี่ลูกค้าสภาพเป็นยังไงบ้าง เบาะหนังนะ ได้เบาะหนังนี่ใหม่กริบกริบเลย นี่เบาะหนังยังปรับมือแมนนวลอยู่นะคะ มาดูในส่วนของโครงสร้างนะ เป็นยังไง คันนี้รู้สึกทำสีมาอยู่นะ นะจ๊ะ มีผ่านการทำสีมานะ อันนี้ต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบเลยนะคะ สภาพนี่เป็นยังไงบ้าง ตัวนี้เป็นอ่าเป็น Engine Start นะคะ นี่นะ เกียร์ นี่ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีที่พักแขนนะอยู่ตรงนี้นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานวัยรุ่นรู้กันอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องอธิบายกันมากสำหรับแจ๊สรุ่นนิยมคนตามหานะคะ ข้างในสีดำแบบนี้ มีคาดสีโครเมียมด้วยนะคะ ภายในห้องโดยสารมาดูกันที่แผงประตูนะคะ มีบุบุนุ่มหุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะ ตัวนี้จะเป็น พี วี ซี แข็งนะคะ แล้วก็อ่านี่กระจกปรับออโต้นะคะ คนขับนะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง แล้วก็มีปรับพับไฟฟ้านะคะ ไปดูในส่วนของผู้โดยสารแถวที่สองนะ ตรงนี้เป็นติดโครเมียมมาให้นะคะ ผู้โดยสารแถวที่สองเป็นยังไงบ้าง นี่แผงประตูเหมือนกับด้านหน้าเลย นะคะ มี scuff plate มาให้ด้วยนะ อ่า นี่นะคะ เบาะเป็น พับได้นะคะ สี่สิบหกสิบ นะ นี่สวยสะอาดอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย มีกระเป๋าจิงโจ้ข้างหน้าให้นะคะ อ่า สองฝั่งเรียบร้อยนะ ตัวนี้สามารถปรับพับเอนได้แบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาในมาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ เสาอากาศให้มาเป็นครีบฉลามนะคะ ด้านบนนะ อ่า ข้างหลังคาดโครเมียมยาวเลย มีสัญลักษณ์ Honda อยู่ตรงกลางนะคะ เปิดมาดูข้างในกัน อ่า นี่ อ่า สเกิร์ต มีสเกิร์ตมาให้ด้วยนะ สเกิร์ตสวยอยู่นะ นี่ว่าไม่ได้ ว่าไม่ได้ สวยอยู่ อ่ะ มาดูในส่วนของด้านหลัง เก็บของได้เยอะมาก แจ๊สขึ้นชื่อลือชาในการปรับพับนี่ ปรับพับ นะลูกค้า อ่า เราต้องเก็บ belt ก่อนนะ เรานี่ปรับพับลงไปได้เลยนี่ ตรงนี้ปึ๊บ พับลงไปได้เลยนะคะ ปรับพับได้แบบ คืออเนกประสงค์มากๆสำหรับแจ๊สนะ แบบว่าวัยรุ่นสร้างตัวนี้ต้องมีเลยนะ ขายของได้นะลูกค้า เก็บของเดินท่องเที่ยวคือแบบว่าโอเคมากๆ เป็นรถที่แบบ วัยรุ่นนิยมชมชอบ ชมชอบราคาจับต้องได้นะคะ เก้าพัน กว่านะ สนใจโทรกันเข้ามาได้ติดต่อกันเข้ามาได้ อ่ะ นี่จับตรงนี้ปิดปึ๊บ อ่ากล้องมองหลังมีมาให้แล้วนะคะ ด้านซ้ายมีสัญลักษณ์ตัวหนังสือ Jazz นะ ด้านขวาเครื่องยนต์ iVTEC อ่ะ ตัวนี้นะคะสามารถรองรับน้ำมัน อี แปดห้า นะ ดู เหลี่ยมมุมเขาใช้ได้เลยอะแจ๊สรุ่นนี้ทำสีอะไรก็สวย จริงไหม เห็นบนท้องถนนทำอะไรก็สวยเลย สีนี้ เอ้ยทำสีอะไรก็สวยแบบแจ๊สรุ่นเนี้ย อ่า เป็นไง มุมนี้คือแบบโอเคมากๆเลยลูกค้า มุมนี้คือสวยเลย เส้นสายเขามีมาแบบว่า นี่นะ ทอดยาวไปนะยันนู่นนะ อ่า ประตูหน้านะคะ นี่ สเกิร์ตมีมาให้แม็กคือลงมาเรียบร้อยแล้ว ราคาจับต้องจับต้องได้คิ้วกันศาสตร์มีมาให้แล้วนะคะ มือจับทำให้เรียบร้อย เบ็ดเสร็จให้เรียบร้อยลูกค้ามารับได้เลยนะสำหรับรุ่นนี้ใครที่ดูอยู่นะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ ศูนย์ หก สอง เจ็ด สี่ สอง สี่ เก้า เก้า ห้า นะ อ่า เงินเดือนเท่าไหร่ อันนี้นะอยู่ที่ ตีสัก สองหมื่น นะลูกค้าสำหรับคนที่จะผ่อนคันนี้นะคะ เงินเดือนประมาณ สองหมื่น นะ อ่า อาชีพอะไรก็ได้เลย แต่ของเงินเดือน สองหมื่น นะ เข้ามาคุยกันได้ นี่นะคะ โอเค สำหรับโปรโมชั่นนะ ยังมีให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้ ผ่อนดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ หรือว่าจะเลือกขับฟรี เก้าสิบ วันก็ได้นะคะ สนใจจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้ก่อนจะจากกันอย่าลืม อย่าลืม อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ